นานๆจะหลุดเข้ามาสักทีนึงนะครับสำหรับตัวท็อปสุดของ Toyota C-HR 1.8 Hybrid High ปี 18 สีขาวมุกคันนี้นะครับ บอกเลยของดีมากๆครับ แต่ว่าราคาออกห้างเนี่ยล้านต้นๆ วันนี้เหลือเพียง 459,000 บาทเท่านั้นครับผม จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 7,800 บาทเท่านั้นครับ ตัวรถเป็นไฮบริดแท้ตัวท็อปสุดระบบความปลอดภัยครบครับผม ตัวนี้มาพร้อมกับล้อเดิมขอบ 17 แล้วก็ยางใหม่ของ Michelin เลยนะ ปี 2024 ครับผม ภายในสภาพสวยนะครับเบาะหนังนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน cruise control นะมี Adaptive ด้วยนะครับผมแอร์ออโต้ดิจิตอลแยกซ้ายขวาอิสระนะครับผมจอกลางกล้องถอยเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครบเลยนะครับเซ็นเซอร์ด้านท้ายอีก 4 จุด ด้านหน้าอีก 4 จุดนะถือว่าระบบความปลอดภัยจัดเต็มครับ ใครที่กำลังมองหา SUV สไตล์สปอร์ตประหยัดขับดีฟีเจอร์แน่นๆ ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเข้ามาไม่บ่อยจริงๆนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปดูรอบคันกันแบบละเอียดเลยนะครับว่าตัวท็อปสุดของตัว C-HR ตัว High นะครับมีอะไรบ้างสภาพก่อนล้างเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับผมวันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่กันนะครับ ก่อนที่จะนำไปล้างแล้วก็ปรับสภาพแล้วก็เก็บงานเก็บรายละเอียดกันนะครับผมคันนี้บอกเลยว่านานๆจะหลุดเข้ามาสักทีหนึ่งนะสำหรับตัว Toyota C-HR นะ 1.8 Hybrid High ตัวท็อปสุดปี 2018 สีขาวมุกนะครับผมคันนี้เลยนะฮะราคาดีมากครับ 459,000 บาทเท่านั้นครับ ถือว่าราคาลงจากป้ายแดงเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน 50%ได้แล้วนะฮะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนประมาณ 7,800 บาทสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะ ขอคนที่มีประวัติเครดิตนะ ผ่อนบ้านหรือว่าผ่อนรถหรือว่าผ่อนบัตรเครดิตเกินปีนะ สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 7,800 บาท ต่อเดือนตามที่ผมแจ้งได้เลยนะฮะ 84 งวดนะครับผม ใครที่กำลังรอ C-HR นะครับผมอยู่ห้ามพลาดเลยนะสำหรับตัวไฮบริดตัวท็อปคันนี้เลยนะครับ หลุดเข้ามาแล้วนะครับผมเหมาะกับคนที่ต้องการ SUV สไตล์สปอร์ตประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็ขับดีในเมืองก็ลงตัวนะ หรือว่าขับทางไกลก็สบายนะฮะเหมาะกับทางวัยทำงานหรือว่าคู่รัก หรือว่าครอบครัวเล็กๆ ที่อยากได้รถพรีเมียม ราคาที่คุ้มค่านะคันนี้ผมว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะพามารับชมรายละเอียดตัวรถก่อนที่จะนำไปล้างแล้วก็เก็บงานปรับสภาพกันเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาถึงร้านเมื่อวานช่วงเย็นนี้เองนะฮะก็ยังไม่ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดใดๆเลยนะครับผมด้านหน้าตัวรถนะฮะเป็นแบบสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับนี่นะฮะให้ดูเลยเอาแบบใกล้ๆชัดเจนแบบนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ daytime running light นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับและที่สำคัญตัว High เนี่ยจะได้เซ็นเซอร์รอบคันนะฮะคือจะมีด้านหน้าเนี่ย4จุดนะฮะด้านหลังยังมีอีก 4 จุดนะฮะกันชนดีไซน์ค่อนข้างจะหล่อครับแล้วก็เท่มีความพรีเมียมครับผมเนี่ยฮะสภาพสวยๆเลย แล้วก็รับประกันนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม ไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนครับโลโก้โตโยต้านะครับเส้นสายสีฟ้าแบบนี้บ่งบอกว่าเป็นตัวสัญลักษณ์ไฮบริดนะครับผม นะครับโคมไฟด้านหน้าสภาพสวยๆใสๆเลยนะฮะเส้นสายผิวพรรณฝากระโปรงเหลี่ยมสันยังคมสวยชัดเหมือนเดิมนะฮะอาจจะมีร่องรอยสกปรกไปบ้างนะครับตามการใช้งานเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะถึงร้านเมื่อวานตอนเย็นเช้านี้รีบมาทำรีวิวก่อนเลยนะครับผมกระจกด้านหน้าเดิมแท้โตโยต้านะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะครับผมนะฮะต้องรีบรีวิวนะครับเพราะว่าอย่างนี้ครับตอนเช้าเนี่ยจะมีคิวคันนี้นำไปล้างปรับสภาพเดี๋ยวไม่ได้รีวิวนะครับเพราะว่าราคาดีแบบนี้นะฮะนานๆจะหลุดมาที่ 459,000 บาท คุณได้รถ C-HR ตัวท็อปไปใช้งานนะถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะฮะถ้าเกิดคุณไปออกยาริสเนี่ยคุณอาจจะได้ปีใหม่กว่านี้นะฮะแต่ว่า เครื่องยนต์ช่วงล่างต่างกันเยอะเลยนะฮะต้องบอกไว้เลยนะครับผมต่างกันเยอะนะครับคันนี้นะฮะแนะนำเลยคุ้มค่าแน่นอนครับผมนะฮะตัวล้อแม็กเนี่ยเดิมๆโรงงานนะขอบ 17 นิ้วนะฮะเป็นลายแบบนี้เลยนะครับถือว่าเท่มากๆนะครับมาพร้อมกับ ยางของมิชลินนะฮะนี่ครับ ยางมิชลินได้ยางเกรดดีด้วยนะครับผมนะฮะมิชลินเนี่ยก็ใช้งานยาวๆเพราะว่ายางนะครับปี 2024 สัปดาห์ที่ 31 นะฮะเป็นยางปลายปีนะฮะนำไปใช้งานกันต่อยาวๆเลยสภาพดอกยางถือว่าดีมากลึกมากนะครับนะถือว่าคุ้มเลยคันนี้ครับตกแต่งด้วยซุ้มล้อสไตล์ SUV แล้วก็โลโก้ด้านข้างอยู่ครบนะไม่ได้มีร่องรอยการแกะนะฮะอันนี้เป็นโลโก้เดิมๆจากโรงงานนะไม่ได้มีการแกะหรือว่าการทำสีมานะครับผมส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับตัวนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้านะครับแล้วก็ มีในส่วนของระบบ Blind Spot นะครับผมนี่ครับ Blind Spot Monitor ตรงนี้นะเตือนมุมอับสายตานะครับผมนะเวลาแบบมีรถจอดมาอยู่ที่ด้านข้างนะแทรกเข้ามานะครับตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยของตัวรถนะฮะนี่ครับเส้นสายตรงนี้ก็คมสวยชัดไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะครับผม ส่วนตัว เสาอากาศนะเป็นแบบครีบฉลามนะฮะดูสปอร์ตนะฮะและแน่นอนนะตัวนี้ก็ได้นะเป็นตัวกุญแจ Smart Entry นะฮะสามารถปลดล็อกรถที่มือจับประตูได้เลยนะครับนี่นะครับผมแต่ตรงนี้นะครับเพื่อล็อกรถหรือว่าเอามือล้วงเปิดได้เลยนะครับโดยเอากุญแจพกไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับผมกุญแจได้หน้าตาแบบนี้นะครับนี่นะฮะกุญแจหน้าตาแบบนี้ มาดูรายละเอียดภายในกันดีกว่านะครับผมนี่ครับ ภายในจะเห็นได้ว่าจะคุมโทนด้วยสีดำแบบนี้เลยนะครับผมตัวเบาะหนังเนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำนะเบาะเดิมโรงงานครับสภาพดีมากตัวนี้มาพร้อมกับตัวที่ด้านหลังนะฮะตรงนี้เป็นปุ่มด้านหลังนะครับผม เบาะสภาพดีมากครับไม่มีโทรมไม่มีช้ำยังตึงยังแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะฮะซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนใช้งานกันต่อยาวๆครับผมนะฮะ นะพวงมาลัยก็เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะตะเข็บเดินได้ครบถ้วน หนังไม่มีร่องไม่มีร่อนเลยนะครับผมนะฮะสามารถปรับระบบเครื่องเสียงนะฮะรับสายวางสายได้มี cruise control เป็นแบบ adaptive นะครับผมขับทางไกลเนี่ยสบายมากครับพร้อมระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นพวกเตือนรถออกนอกเลนนะครับผมนะก็มีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับนี่นะฮะ
มีปุ่ม push start อยู่ที่ขวามือเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ได้กระจกตัดแสงออโต้นะครับผมนี่แต่ว่ามันมีรอยเจิมเดี๋ยวทำความสะอาดให้อีกทีนึงนะครับผม จอกลางกล้องถอยมีให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลอัตโนมัตินะครับนี่สภาพสวยๆเลยนะครับอาจจะมีสกปรกไปบ้างแต่ว่าตัวรถไม่โทรมไม่ช้ำเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวเกียร์ eCVT นะครับขับนุ่มประหยัดน้ำมันนะครับพร้อมระบบเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ Auto Brake Hold นะครับเพิ่มความสะดวกเวลาใช้งานในเมืองมากครับผม นะตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็สีน้ำตาลแบบนี้นะครับผมคอนโซลสภาพสวยสีไม่มีซีดไม่มีจาง นะครับผมเจ้าของเดิมก็ติดตั้งนะครับพรม diamond cut สีน้ำตาลแบบนี้ก็เข้ากับตัวแผงประตูที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับดูสภาพตัวรถเม็ดอาร์ตประตูเดิมโรงงานนะฮะที่วางโครงวางแขนวัสดุหนังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะเป็นออโต้ให้4บานเลยนะครับมี central lock ให้ครบเรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะดูตามซอกประตูได้เลยครับน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับ เนี่ยสีเดิมๆเงาๆไม่มีร่องรอยการทำทรงทำสีมา เนี่ยฮะรายละเอียดแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนครับ นะฮะดูตามซอกน็อตประตูด้านหลังของฝานะครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะ นะฮะสติกเกอร์เดิมนะครับ น็อตไม่ขยับไม่แกะประตูด้านหน้าด้านหลังฝั่งขวานะฮะเดิมครับไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะทำทรงทำสีมานะครับ ใครสนใจคันนี้ทักเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทร 0831318826 ติดต่อผมบอยโดยตรงได้เลยนะครับเดี๋ยวดูแลด้วยตนเองนะครับนะฮะเป็นที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับแล้วก็ประสบการณ์ปล่อยรถมากกว่าเดือนนี้ก็ปล่อยมากกว่า10คันนะครับผมนะฮะอยากได้ประสบการณ์การดูแลที่ดีก็ติดต่อมาได้เลยนะฮะ เบาะด้านหลังสภาพสมบูรณ์ยังตึงยังแน่นครับไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับมาพร้อมพรม diamond cut นะฮะแบบนี้มีให้เรียบร้อยนะครับผม แผงประตูนะฮะไม่โทรมไม่ช้ำนะครับผมสภาพสวยงามที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดี ซอกประตูน็อตเดิมครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะเป็นอาร์ตเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับรับประกันให้เลยนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับนะฮะรถไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำตัดต่อนะครับผม นะฮะใครสนใจทักเข้ามาได้เลยครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับผมเดินทางมาไม่ยากนะครับก็อยู่ใกล้ๆกับปั๊มปตทนะครับเส้นถนนสุวินทวงศ์นะครับผมนะฮะด้านท้ายดีไซน์เท่ครับผมเฉียบมากๆนะสำหรับตัวไฟท้ายที่เป็นแบบ LED นะครับผมนะชุดกล้องถอยก็มีให้จัดเต็มแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ทั้งหมดอีก 4 จุดนะครับไฟเบรกเดิมด้านท้ายเดิมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการถูกนำมาทำสีนะฮะกระจกเดิมแท้รอบคันนะฮะโตโยต้าชัดเจน รถไม่เคยอุบัติเหตุมาครับผมมีไฟเบรกด้านหลังเป็นแบบ LED Light Guide นะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกด้านหลังเนี่ยเขามีตัวไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนมีให้ครบเลยนะครับ นะเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้หนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับตัว C-HR นะครับผมนะตัวท็อปสุดเข้ามาแล้วนะครับ Hybrid High นะครับตัวท็อปสุดนะเลขไมล์ประมาณ 130,000นะเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง 20,000 โลถือว่าวิ่งไม่ได้เยอะนะถ้าเทียบกับตัวปีรถนะครับผมนะสำหรับคันนี้ไมล์ประมาณ 130,000มีที่บังสายตาทุกอย่างมีให้ครบนะครับผมแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะด้านหลังกว้างขวางครับ นะฮะด้านท้ายตะเข็บเดิมนะครับน็อตด้านท้ายนะฮะไม่ถูกแกะไม่ถูกขยับครับ หัวน็อตด้านท้ายยังคมยังสวยไม่มีร่องรอยการแกะการไขหรือว่าการซ่อมเข้ามานะฮะส่วนด้านล่างนะฮะเดี๋ยวแกะให้ดู นะฮะอุปกรณ์เครื่องมือนะครับแล้วก็ชุดปะยางฉุกเฉินอยู่ครบนะฮะชุดเซียนะเขาจะให้เป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะฮะเดี๋ยวนี้จะไม่ได้เป็นยางอะไหล่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ส่วนเบาะนะสามารถพับได้ 60-40 จะเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระได้มากยิ่งขึ้นครับ นะฮะ นะครับเบาะตรงนี้นะมันมีจุดพับอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ นะฮะจุดพับอยู่ตรงนี้นะฮะใช้งานสะดวกครับ ตอบโจทย์ทั้งคนในเมืองหรือว่าคนนอกเมืองก็ดีนะครับเพราะว่าด้วยความประหยัดน้ำมันนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์ก็ไม่ได้เล็กนะขนาด 1.8 ลิตร กับไซซิ่งประมาณนี้ถือว่าเหลือเฟือแน่นอนครับนะฮะแล้วก็ราคาตอนนี้ถือว่าคุ้มมากประหยัดจากป้ายแดงลงจากป้ายแดงเนี่ยก็เกินครึ่งราคาแล้วนะครับผมนะสวยน่าใช้เลขไมล์ก็ถือว่าอย่างที่บอกไปไม่ได้เยอะครับเฉลี่ยปีนึงวิ่งไม่ถึง 20,000 โลนะครับ แผงประตูหลังฝั่งซ้ายสภาพสวยนะฮะไม่โทรมไม่ช้ำที่วางแขนวัสดุทุกอย่างอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับมาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะครับน็อตประตูเดิมนะฮะไม่มีแกะไม่มีขยับ นะฮะตัวรถเนี่ยถือว่าสภาพสวยเดิมไม่มีโทรมไม่มีช้ำนะฮะเดี๋ยวก่อนจะส่งมอบจะมีการสปารถนะฮะเช็คช่วงล่างของเหลวต่างๆก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งนะฮะพวกผ้าเบรกนะฮะยางก็จะมีการดูอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าประเมินแล้วยางเนี่ยน่าจะได้เส้นนี้ไปเพราะว่าเป็นยางปี 24 ของมิชลินยางปลายปีนะฮะถือว่าคุ้มมากได้ยางปลายปีแล้วก็ได้ของแบรนด์มิชลินด้วยนะฮะแผงประตูหน้าซ้ายนะฮะไม่โทรมไม่ช้ำ นะฮะมาร์คสีโรงงานอยู่ครบครับซอกประตูนะเดิมน็อตไม่ถูกแกะไม่ถูกขยับปั๊มทุกอย่างชัดเจนเดิมๆโรงงาน นะครับสวยน่าใช้ครับผมนะฮะราคาดีด้วยนะฮะ 459,000 บาทได้รถไฮบริดไปใช้งานนะซอกน็อตเดิมครับ ไม่มีรอยถูกแกะไม่มีรอยถูกขยับแผ่นเพจตัวรถเดิมโรงงานปี 2018 แท้นะครับผมเลขเครื่องตัวถังอยู่ตรงนี้หมดนะตรงรุ่นแน่นอนครับนะฮะราคานี้นะฮะได้ตัวไฮบริดไปใช้งานแล้วก็ได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับผมนะฮะปี 2018 รถใช้งาน 7 ปีเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง 20,000 โลนะครับแล้วก็รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำสนใจทักเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปโทรได้ add ไลน์ได้เดี๋ยวผมดูแลให้มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับผมนะฮะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้ครับ มาเข้ามาดูกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันดีกว่าครับ มาเปิดห้องเครื่องดูกันบ้างนะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็นไฮบริดขนาด 1.8 ลิตรนะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าครับเน้นความประหยัดนะครับแล้วก็สมรรถนะที่ลงตัวนะฮะดูแลรักษาง่ายครับผมไม่มีร่องรอยน้ำเข้านะครับหรือว่าชนหนักมาแน่นอนนะครับเพราะเพชรยนต์ของเราการันตีอยู่แล้วนะครับผมว่าไม่มีชนหนักนะฮะจมน้ำพลิกคว่ำมีลงในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมไม่ได้รับประกันปากเปล่านะครับประกันยางห้องเครื่องนะครับสภาพสมบูรณ์นะฮะไม่มีรอยซึมออกมามาร์คสีแต้มสีโรงงานอยู่ครบครับไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มออกมานะครับ รถเข้ามาใหม่นะฮะยังไม่ได้ผ่านการสปาหรือว่าการล้างห้องเครื่องใดๆมานี่คือสภาพแรกรับที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นี่เองนะครับผม โช้คเดิมไม่มีการชนหนักเข้าถึงโครงสร้างตัวรถมาแน่นอน แล้วก็คันนี้ฝากระโปรงนะครับน็อตเดิมยังไม่เคยถูกแกะซ่อมหรือว่าถอดมาทำสีนะฮะแก้มด้านในเช่นเดียวกันครับเดิมเลยนะครับไม่มีการชนเข้าถึงโครงสร้างตัวรถมาแน่นอน หรือว่าการแกะซ่อมจากด้านแก้มครับ ฝั่งนี้เช่นเดียวกันครับน็อตไม่ถูกขยับน็อตไม่ถูกแกะนะฮะฝากระโปรงไม่เคยถูกแกะซ่อมแกะทำสี แผ่นกันความร้อนครับสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานสติกเกอร์ตัวรถนะฮะแนบสนิทเรียบเนียนครับไม่มีร่องรอยการแกะเกาหรือว่าการถูกทำสีพ่นสีทับนะฮะสวยๆเลยน้ำหน้าแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะรูระบายความร้อนต่างๆยังคมสวยนะซีลฝากระโปรงเดิมครับนะตะเข็บเดิมซีลเดิม โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับผมนะฮะไม่ชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำ มาเดี๋ยวผมมาสรุปจุดเด่นคันนี้ให้ฟังกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรเด่นกันบ้างนะครับผม คันนี้นะเป็นตัวท็อปสุดของตัวไฮบริดนะฮะของตัว C-HR ปี 18 นะฮะระบบความปลอดภัยถือว่าจัดเต็มนะครับพวกระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เนี่ยถือว่าครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวก Adaptive Cruise Control นะครับเตือนรถออกนอกเลนนะฮะด้านยางปีใหม่ด้วย 2024 จาก Michelin นะคันนี้ก็รถสวยฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น 7,800 บาทสำหรับลูกค้าที่ขอเครดิตดีหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเครดิตดีมีบัตรเครดิตผ่อนเกินปีหรือว่า มีผ่อนบ้านผ่อนรถที่เกินปีนะฮะอันนี้คือเรียกว่าเครดิตดีนะฮะจัดเต็มได้ผ่อนเริ่มต้น 7,800 บาทสำหรับคันนี้นะครับผมนะรถปี 2018 ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่นะครับผมนะใครสนใจคันนี้ติดต่อผมบอยเพชรยนต์ได้เลยนะครับโทรหรือแอดไลน์ 0831318826 นะฮะรถอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับผม เชิญเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะนัดเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคันนี้เช้านี้น่าจะนำไปล้างแล้วก็นำไปเก็บสีเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเพราะว่ามันจะมีร่องรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยที่ต้องการเก็บงานเพิ่มเติมนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับส่งรถถึงหน้าบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ